พระวรสารโดยท่านนักบุญยอห์น วันรุ่งขึ้น ยอห์นกำลังยืนอยู่ที่นั่นกับศิษย์สองคน เมื่อเห็นพระเยซูเจ้าเสด็จผ่านไปจึงพูดว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้า เมื่อศิษย์ทั้งสองคนได้ยินยอห์นพูดดังนี้จึงติดตามพระเยซูเจ้าไป พระเยซูเจ้าทรงหันพระพักตร์มาทอดพระเนตรเห็นเขากำลังติดตามพระองค์ จึงตรัสถามว่า ท่านทั้งหลายแสวงหาอะไร เขาทูลตอบว่า รับบี แปลว่าพระอาจารย์ พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่ไหน พระเยซูเจ้าตรัสว่า มาดูสิ เขาจึงไปดู เห็นที่ประทับของพระองค์ และพักอยู่กับพระองค์ในวันนั้น ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมง อันดรูน้องชายของซีโมนเปโตรเป็นคนหนึ่งในสองคนที่ได้ยินคำพูดของยอห์น และตามพระเยซูเจ้าไป อันดรูพบซีโมนพี่ชายเป็นคนแรกจึงพูดว่า เราพบพระเมสสิยาแล้ว พระเมสสิยาหรือพระคริสตเจ้าแปลว่าผู้รับเจิม เขาพาพี่ชายไปเฝ้าพระเยซูเจ้า พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นเขาจึงตรัสว่า ท่านคือซีโมนบุตรของยอห์น ท่านจะมีชื่อว่าเคฟาสแปลว่าเปโตรหรือศิลา ข้อคิดจากพระวรสาร รำพึงจากจดหมายนักบุญยอห์นฉบับที่หนึ่งบทที่สาม เราทุกคนต่างก็มีจุดอ่อนที่ทำให้ถูกล่อลวงได้ง่าย และนิสัยบางอย่างที่แก้ไขยาก จุดอ่อนต่างๆของเราจะกลายเป็นที่มั่นหมายของซาตาน ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องจัดการกับจุดอ่อนเหล่านั้น การเอาชนะบาปต่างๆที่จะเป็นนิสัยนั้นมีข้อเสนอสามขั้นตอนคือ หนึ่ง ผู้นั้นต้องแสวงหาฤทธิอำนาจของพระจิตและอ่านพระวาจาพระเจ้าทุกวัน สอง ผู้นั้นต้องพยายามที่จะหนีสถานการณ์ที่ถูกประจนล่อลวง สาม ผู้นั้นต้องขอความช่วยเหลือจากศิษย์มหาสนิท ต้องเต็มใจที่จะเปิดเผยความบาปและน้อมรับด้วยความสุภาพอ่อนน้อมในการรับศีลอภัยบาป